สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผม Accord นะครับ ไฟท้ายสองก้อนนะครับผม รถบางๆนะครับ มาชมกันครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเลยนะครับผมแอร์หนาวๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยครับ ภายในสวยๆเลย เบาะเบิกไม่มีขาดนะครับคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ ภายในนี่สภาพเลี่ยมๆเลยครับผม ของแต่งภายในก็มีเกียร์นะครับหัวเกียร์พวงมาลัยคอพับนะครับ แล้วก็วัดโวลต์นะครับผมอ่า มาชมครับ ทรงหล่อๆนะครับ ล้อขอบสิบแปดนะครับผม แปดหรือสิบเจ็ดเดี๋ยวดูให้แน่ใจอีกทีนะครับ ล้อขอบสิบเจ็ดนะครับโทษทีครับล้อขอบสิบเจ็ดนะครับผม เครื่องนะครับ เอฟ ยี่สิบสามนะครับผม เอฟ ยี่สิบสาม นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีหกหกนะครับผม รถเครื่องดีนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมทรงหล่อๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมกันแดดกันฝนได้สบายนะครับ ราคานะครับ เปิดอยู่ที่สี่หมื่น เจ็ดพัน บาทนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหกนะครับหนึ่งสามหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ บริการส่งถึงบ้านนะครับผม สภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ